ไหนสัตว์ปะหลาดอยู่ไหนสัตปะอยู่ข้างนสัตว์ประหลาฝอยิแล้วน้องมีคมกลัวสัตว์ประหลาไหมคะมีกลัวสัตวร่าฝอยอ่ะกลัวทำไมสัตประหลามีแต่อยู่ในทีวีค่ะสัตว์ประหลาจมในไงคะไหนไปเดินไปดูตัวชื่อลืบอ่ะนีสัตว์ประหลาชื่อไหน ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเพราะมีอยู่แต่ในทีวีออไ,ไหนเสียงนกเสียงนกร้องไงเสียงนกร้องนะี่สวัสดีคุณตาก่อนไปนุ่นน,น่น,นคุณตาไปสวัสดีค่ะคุณตาก่อนนู่นคุณตา ตายังมองไม่เห็นเลย<ป> <laughs> นกไงนกอุ้ยท้องฟ้าสวย<ป>นุ่นคุณตาออกมาเนี่ยไปสวัสดีข้างีสวยไปเร็วคุณตาจะไปไหนนุ่นคุณตาคุณตาจะไปเที่ยวเนยนก เดี๋ยวให้ตาไปส่ไไงไหมตาปฏิญาฆ่าคุณตาที่สวยกว่าเลี้ยวเป็นพี่แล้ว mày mà đi phụ tay đã lỗi ở lẽ rồi nè, phụ ở mày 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 จะเปื้อนเหรอคะไปโรงเรียนแล้วจะเปื้อนเหรอคะเปื้อนแล้วซักออกไหมช่วนักเรียนซักไม่ออกซักไม่ออกแล้วพี่ซื้อให้ค่ะ